พ่อค่ะแม่ถามหน่อย เวลา พูดถึงคำว่ากงสีอะแม่เข้าใจว่าคือทุกคนในบ้านเขาก็ทำงานใช่ไหมคะแล้วก็พอได้เงินมาเขาก็เอามาแบ่งเท่าๆกัน ให้กับคนในบ้าน ทีเนี้ยถ้าสมมติว่า คนหนึ่งทำงานแต่อีกคนมันไม่ทำอ่ะ แล้วแล้วแม่อะ ถ้าแม่เป็นเจ้าของกงสีแม่ต้อง แม่ว่ามันไม่แฟร์อะค่ะว่า ทุกคนจะได้เท่ากันถ้าคนหนึ่งมันไม่ทำงานแต่อีกคนมันทำอะ คืออธิบายไม่ถูกเขาเข้าใจประเด็นใช่ไหมคะ
เข้าใจประเด็นนี้จริงๆพ่อก็เคย เขียนอยู่ใน Facebook อยู่ใน Line Official Account อยู่แล้ว แล้วก็เผยแพร่มาหลายปีนะว่า กงสีสับสนคนทำงานคนไม่ทำงาน จะจ้างงานคนกงสี หรือจะแบ่งปันผลประโยชน์คนกงสีอันนี้เขียนไว้นะแล้วก็มีคำถามเยอะเลยว่า เราจะใช้อะไรเป็นหลักเกณฑ์ ซึ่งจริงๆอันนี้อยู่ในเรื่องธรรมนูญครอบครัวด้วย เพราะเป็นกฎกติกาของครอบครัวว่า ถ้าเราไม่มีหลักเกณฑ์เนี่ยมันก็ตามใจฉัน ก็คือเป็นลูกเหมือนกันทำงานไม่ทำงานก็เลี้ยงดูกันไปอันนี้ถือว่าพ่อแม่เนี่ยรังแกฉันนะ พ่อแม่รังแกลูกเลย เพราะว่าถ้าพ่อแม่ตายเนี่ยแล้วใครจะดูแลลูก ปล่อยให้สังคมดูแลปล่อยให้ภาครัฐดูแล ลูกคนนั้นเกิด ติดยา ลูกคนนั้นเกิด ทำตัวเหลวแหลก ผลที่ตามมาคือรัฐเข้ามาดูแล ก็ลูกคนนั้นอาจจะติดคุกติดตาราง ก็กระเทือนกับกงสีกระเทือนกับธุรกิจครอบครัว ดังนั้นถ้าจะบอกว่ากงสีสับสน คนทำงานเนี่ย ผลที่ตามมาคือว่า จะให้ คนกงสีทำงานในกงสีหรือเปล่า ก็ต้องดูว่า คนกงสีที่มีความรู้ความสามารถหรือเปล่า ถ้าไม่มีความรู้ความสามารถตัดใจได้ไหม จำเป็นจะต้องให้มาทำงานกงสีทั้งหมดหรือเปล่า เกิดโง่ หรือเกิด ไม่ตั้งใจ เกิดขี้เกียจเกิดเห็นแก่ตัวเกิดมีปัญหาในการทำงานโอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เป็นพฤติกรรมเชิงลบแล้วก็เป็นสิ่งที่ ธุรกิจครอบครัวก็ต้องยอมรับกันถ้าไม่ยอมรับกันผลที่ตามมาคือธุรกิจครอบครัวก็จะ ฝ่าด่านความยากลำบากนี้ไม่ได้ สิ่งที่เป็นตัวอย่าง ที่ให้เห็นเลยอย่างครอบครัวฟอร์ด ทำรถยนต์เนี่ยของอเมริกาเนี่ย เขาก็กำหนดไว้เลยว่า คนตระกูลฟอร์ด จะต้องไม่มาเป็นตำแหน่งผู้บริหาร จะต้องไม่เป็นตำแหน่ง MD หรือ CEO แต่ว่า จะต้อง ทำตัวเป็น brand ambassador สิ่งที่มันเปลี่ยนไม่ได้ก็คือคนตระกูลฟอร์ดก็ยังถือหุ้นใหญ่ในฟอร์ด แล้วก็เป็น brand ambassador เวลาไปที่ไหนนามบัตรก็จะโชว์ว่า อันนี้คือมิสเตอร์โทมัสมิสเตอร์ จิม นามสกุลฟอร์ดตำแหน่งก็คือ owner ตำแหน่งก็คือ brand ambassador ของไทยก็มีธุรกิจหลายรายที่ เป็นเช่นนั้นคือตัว เจ้าของกิจการก็ไม่ได้มาเป็นผู้บริหารก็จ้างมืออาชีพเข้ามา ดังนั้นเมื่อจ้างมืออาชีพก็จะตอบคำถามแม่ก็คือว่า แล้วควรจะได้แบ่งปันอะไร ก็ต้องตอบ กลับไปที่ว่าการจะแบ่งปันเนี่ยแบ่งปันให้ตามการทำงานเขาหรือเปล่า นะฝรั่งเขาเรียกว่าถ้าคุณ contribution มากๆคุณก็ต้องได้รับ compensation มากๆนะครับแต่ถ้าคุณไม่ contribute อะไร คุณก็ไม่มี compensation นะก็ตรงไปตรงมาอันนี้ตรรกะมันชัดเจนอยู่แล้วเมื่อคุณไม่ทุ่มเทการทำงานคุณไม่ได้รับผิดชอบอะไร คุณไม่ต้องไปกู้แบงก์คุณไม่ต้องไปค้ำประกันแบงก์คุณลอยไปลอยมาแล้วคุณจะได้รับ เงินค่าตอบแทนในการทำงานยังไง ส่วนเรื่องผลประโยชน์มันเป็นเรื่องของระดับเจ้าของละระดับเจ้าของเนี่ยผลประโยชน์ที่จะได้คือเงินปันผล นั่นคือตอบแทนผู้ถือหุ้น ก็ต้องถามว่าแล้วเขาได้ถือหุ้นไหม นะฮะเราเห็นตัวอย่างหลายครอบครัวในเมืองไทยและต่างประเทศเนี่ย ว่าในสายตระกูลเนี่ยสมมติธุรกิจครอบครัวหนึ่งหนึ่งเนี่ย ไม่ได้มีทุกคนที่ถือหุ้นเท่าๆกันบางคนก็ไม่มีลูกบางคนก็มีลูก1คนบางคนก็มีลูก4คน บางพี่น้องก็มีลูก 5-6 คนเพราะงั้นเมื่อมีลูกไม่เท่ากันถือหุ้นในอนาคตก็จะไม่เท่ากัน เมื่อไม่เท่ากันนั่นมันคือความเป็นจริง ก็ไม่จำเป็นต้องมาจัดให้เท่ากัน เพราะ เรายอมรับในธรรมชาติว่าคนเราไม่จำเป็นต้องเท่ากัน อันนี้เท่ากันในเรื่องอะไรเท่ากันเพราะว่าคุณเกิดมานามสกุลเดียวกันสายเลือดเดียวกันแต่ว่า performance ของคุณการกระทำของคุณ ผลการทำงานของคุณไม่เท่ากันความถนัด ความเฉลียวฉลาดประสบการณ์ความรู้ไม่เท่ากันก็ต้องยอมรับนะการที่เราพยายามจะทำให้มันเท่ากันเนี่ยมันเป็นการบิดเบือนธรรมชาติหรือเปล่า อะไรที่มันไม่เท่ากันก็ไม่เท่ากันไม่จำเป็นต้องเท่ากัน บางบ้านเนี่ยเท่ากันก็มีปัญหา ให้เท่ากันแบ่งปันเท่ากันมีปัญหาเพราะว่าความรู้ความสามารถต่างกัน บางบ้านให้ต่างกันก็มีปัญหา คือให้ไม่เท่ากันก็ยังมีปัญหาเพราะว่าคนในครอบครัวหรือคนกงสี ก็ไม่ยอมรับ ว่าเขาเนี่ยความรู้ความสามารถความถนัดความเชี่ยวชาญต่างกัน ผลก็คือมีปัญหาวันนี้คำถามคือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นปัญหาเพราะว่ามันคือผล ไปค้นหาสาเหตุ ของแต่ละครอบครัวของแต่ละกงสีว่าสาเหตุที่มันมีปัญหาเพราะอะไร เพราะไม่เข้าใจกันเพราะขาดการสื่อสารกันหรือเปล่าเรื่องสื่อสารนี่สำคัญมาก และไม่ใช่มาสื่อสารกันตอนเฉพาะที่โตแล้ว มันควรจะสื่อสารกันตั้งแต่เด็กๆให้เข้าใจว่าใครทำงานหนักใครทำงานมากจะได้รับผลตอบแทนมาก ในขณะส่วนที่เป็นผลตอบแทนคือเงินปันผลซึ่งจะได้จากหุ้น ก็อยู่ที่สายตระกูลสายของพี่น้อง เมื่อไม่ได้ก็ต้องไม่ได้ก็ต้องยอมรับเมื่อไม่ได้ก็ต้องขยัน ไม่ใช่เมื่อไม่ได้ก็ต้องไปแย่งชิงไม่ถูก นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะตอบคำถามแม่ว่า เมื่อกงสีสับสนเรื่องคนทำงานคนไม่ทำงานกงสีสับสนเรื่องแบ่งปัน จะแบ่งเท่ากันจะแบ่งไม่เท่ากันเนี่ยอันนี้คือผลที่มันตามมา ย้อนกลับไปที่เหตุของแต่ละกงสีแต่ละครอบครัวว่าที่ผ่านๆมาได้มีการสื่อสารได้มีการพูดคุย ได้มีการสั่งสอนได้มีการวางกฎเกณฑ์ของกงสีไว้ ถูกต้องตั้งแต่ต้นหรือเปล่ากระดุมเม็ดแรก ได้ วางไว้ถูกต้องไหมหรือว่าไม่สนใจกระดุมเม็ดแรกมาถึงกระดุมเม็ดสุดท้ายแล้วมารื้อยุ่งเหยิงกันไปหมด
อืมแต่ลูกแต่ละคนนิสัยมันก็ไม่เหมือนกันนะพ่อ
ก็ทำไมต้องให้เหมือนกัน ถ้าเหมือนกันมันก็เป็นโคลนนิ่งมันก็เป็นหุ่นยนต์ เราต้องการความหลากหลายในเชิงชีวภาพเราต้องการความหลากหลายในสังคม ธุรกิจครอบครัวยิ่งมีความหลากหลายมันจะยิ่งมีการพัฒนา ถ้ามันยังเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวมันก็มีการผสมกันระหว่างยีนด้อยยีนด้อยก็มันก็ทำให้เกิดพัฒนาการที่มันถดถอยลงไม่มีพัฒนาการที่มันยิ่งเจริญขึ้นไป
อืม
เราเห็นตัวอย่างหลายครอบครัว แต่ว่าคือถ้าไม่ผสมผสานหรือตัวอย่างของลูกครึ่งทั้งหลายเราจะเห็นว่าลูกครึ่งทั้งหลายเนี่ยออกมา จะหน้าตาสวยสติปัญญาจะดีแต่ถ้าเอาสายตระกูลพี่น้องมาผสมกัน สิ่งที่มันได้มันจะเป็นพวกยีนด้อย เพราะงั้นในธุรกิจครอบครัวก็เหมือนกันมันควรต้องผสมผสานกันทั้งคนในคนนอก คนไหนที่โดดเด่นก็ส่งเสริมเขาคนไหนที่ ไม่ได้โดดเด่นคนไหนที่ด้อยก็ดูแลเขาอย่าให้เขามาทำให้มันยุ่งเหยิงวุ่นวายทั้งกงสี ประมาณนี้แม่
เออเข้าใจเข้าใจขอบคุณค่ะ